แต่วันนี้ก็เลยออกมาขี่เติมน้ำมันนะครับ ก็เจอปัญหาเฉยเลยนะฮะ ก็ เด็กปั๊มนะครับ เติมน้ำมันหกเต็มถังเลยครับบริเวณนี้
สวัสดีครับกลับพบกับ PORJAI RIDER อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็มีโอกาสกลับมา ขี่เจ้า ซี แปด อีกครั้งนะครับอ๋อคิดถึงมันมากๆเลยครับ จอดนานไปซะหน่อย ก็ตอนนี้ออกมาก็สายแล้วนะครับ ตะวันโด่งเลยเชียว ก็แสบตากันเล็กน้อยนะครับ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ รถก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ห่างหายจากการขี่ สี่แปด ไปนานนะครับ ก็บิดกันอย่างเซียนจริงๆครับ ต้องบอกกันว่าเซียนคันเร่งมากๆเลยครับ ดูจากการบิดของผมเนาะ บิดกันแบบ มีเท่าไหร่ก็บิดกันไปเลยครับนะ คิดถึงครับ เลยต้องเอาสักนิดนึงแล้วกัน ถนนโล่งไม่ได้เลยนะครับ ถนนโล่งนี้ผมต้องบิดจริงๆครับ มันอดใจไม่ไหวครับคุณผู้ชม ก็นะ ถ้าใครเคย เข้าใจอารมณ์นี้แล้วก็แบบนะ ขอให้เข้าใจผมหน่อยนะครับนะ คิดถึงมันมากนะครับผม เอาสักหน่อยแล้วกันก็เอาไปดูกันยาวๆเลยนะครับ บิดกันอย่างเมามันเลยแล้วกัน ก็จอดกันมานานพอสมควรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาแวะเติมน้ำมันกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะบูดนะครับคุณผู้ชม ก็เติมปั๊มนี้นะครับ ผมเลือกเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ หรือ V-Power เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็สายจอดครับ แนะนำให้เติมอันนี้ละกันเนาะ เพราะว่าเพื่อความสบายใจครับ อย่างเดียวเลยครับ
ก็ห้าเต็มถังครับ <laughs> ระวังนิดนึงครับ โอ้
ก็เป็นจังหวะที่เด็กปั๊มนะครับทำน้ำมันหกใส่ถังผมนะครับ โอ้โห โคตรเซ็งเลยครับ จอดตั้งนานแล้วเอามาขี่ ก็เอาผ้ามาเช็ดครับ เฮ้ย ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจอารมณ์นี้มากเลยครับนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเจอนะครับนะ น้ำมันหกใส่ถังก็เช็ดครับ เช็ดเข้าไป รีบเช็ดครับ เพราะว่าน้ำมันอาจจะกัดสีถังน้ำมันได้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะครับประกอบนะครับ จุดสีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือน้ำมันที่มันหกลงไปใส่พื้นครับคุณผู้ชม โห เยอะไหมล่ะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับพบกับ PORJAI RIDER อีกครั้งนะครับ ก็ กลับมาครับ ขี่เจ้า สี่แปด อีกครั้งนะฮะ ก็ยังไม่ได้ขายนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมยังไม่ได้ขายมันนะครับ ก็แค่ว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาที่จะ ได้ขี่มันนะฮะก็ วันนี้ครับมีเวลาเพียงเล็กๆน้อยๆก็เลยเอาออกมาขี่วอร์มสักนิดนึงครับก็จอด จอดอยู่ น่าจะสักประมาณสิบวันนะฮะ กลับมาก็รีบเสียบ ชาร์จแบตนะครับ ก็เลยออกมาขี่เติมน้ำมันนะครับก็เจอปัญหาเฉยเลยนะฮะก็ ในปั๊มนะครับเติมน้ำมันหกเต็มถังผมเลยครับบริเวณนั้นนี้ ก็ ไม่ได้ขี่มาเป็นสิบวันแล้วมาเจออย่างนี้ก็ เซ็งเลยครับ ทำไงได้ครับผมเนาะ อ่าช่างมันไป ก็มาขี่ระยะสั้นๆนะครับวันนี้ คิดถึงทุกคนนะครับก็ช่วงนี้อาจจะเงียบหายไปหน่อยก็ต้องขออภัยเนาะมีภารกิจ ติดที่บ้านนิดนึงครับก็ ดูแลครอบครัวนิดนึงนะครับ วันนี้ เอามาขี่เซียนเซียนมากเลยครับช่วงนี้บอกเลยว่าเซียนจริงๆครับ ก็คิดถึงครับ มีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวจะหาคลิปลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับหรือคุณผู้ชมอยากทราบข้อมูลหรืออะไรตรงไหนนะครับเกี่ยวกับเจ้า Sportster นะครับ สี่แปดก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟัง ก็ใช้งานเองครับใช้งานจริงครับใช้งานจริงๆครับตอนนี้ก็ เลขไมล์ผมก็ อันนี้ผมใช้จริงๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็สองหมื่นนะครับหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับโอเคเลขสวยเลย ก็ใกล้จะ service นะครับรอบ สองหมื่นสี่พัน กิโลแล้วนะครับก็เดี๋ยว ครบรอบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปรีวิวค่าใช้จ่ายกันให้ รับฟังกันนะครับผม ก่อนนี้นะครับขอตัว ขับขี่รถทำภารกิจก่อนครับมีเวลาเพียงนิดนิดน้อยนิดนิดเดียวจริงครับ โอเคไงก็ คิดถึงครับ ขับรถกันต่อครับผม
ก็หลังจากขี่กันมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ อย่างว่าแหละครับ มันเป็นช่วงเวลาที่คนเขากำลังจะไปทำงานกันนะครับ ก็รถค่อนข้างติดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า Sportster สี่สิบแปด คันนี้นี่ มันจะพิ้วไหมนะครับ ในการซอกแซกตาม ซอก เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูแล้วกันนะฮะว่ามันไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันละกัน
เดี๋ยวพาสี่แปดไปมุดกันครับผม มาดูกันครับว่า มันจะมุดได้ไหม ก็ติดเลยครับ
ก็โยกซ้ายโยกขวากันไปมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็หลุดพ้นมาได้เพราะว่าไฟเขียวนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็เลยรอดจากการ ซอกแซกซอกแซกตามระหว่างซอกรถมาได้นะครับ ก็ผมว่าเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยมันสามารถขี่ในเมืองได้คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะดูหนักนิดนึงแต่ไม่ยากนะครับ ก็เอาละครับ ผมก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด คันนี้นะครับ ยังอยู่กับผมนะครับ ยังไม่ได้ขายไปไหนนะคุณผู้ชม ยังผ่อนไม่หมดครับคุณผู้ชม ต้องผ่อนกันไปอีกยาวๆเลยครับเนาะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีเวลามีโอกาส เหมาะเจาะดีๆ แล้วผมจะพาขี่คุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็จะกด Subscribe ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับเนาะโอเค วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ